เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจพ่ายสาวเจ้าถิ่นตกรอบรองชนะเลิศในศึกเทควันโดโลกสำหรับการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง กัวดาลาจาร่า สองพันยี่สิบสอง World Taekwondo Championship ที่เซ็นโทรอควาติโก เมืองกัวลาดาจาร่า ประเทศเม็กซิโก ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการชิงชัยวันที่สอง นักกีฬาไทยลงแข่งขัน สอง รุ่น ไฮไลท์อยู่ที่เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมในโตเกียวเกม และเป็นความหวังสูงสุดของทีมเทควันโดไทยลงแข่งขันในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง โดยก่อนหน้านี้พาณิภัควงศ์พัฒนกิจเคยคว้าแชมป์มาแล้ว สอง สมัย เมื่อปี สองพันสิบห้า ที่เซลยาบิง ประเทศรัสเซียในรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัม และในปี สองพันสิบเก้า ที่แมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม ผลการแข่งขันปรากฏว่าในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายเอาชนะโคเน นาบินโต จากไอวอรี่โคสต์ สองต่อศูนย์ ยกด้วยสกอร์ แปดต่อหนึ่ง และ สิบต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนไปเอาชนะวิเวียนตรอกกิน จากแคนาดา สองต่อศูนย์ ยกด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อศูนย์ และ เก้าต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนไปเอาชนะคังโบลา คู่ปรับเก่าจากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง ยกด้วยคะแนน แปดต่อแปด สิบเอ็ดต่อสาม และ สิบสองต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับดานิเอลาโซซา สาวเจ้าถิ่นเม็กซิโก ในรอบรองชนะเลิศผลปรากฏว่าเทนนิสพาณิภัคเอาชนะไปก่อนในยกแรก แต่ถูกสาวเจ้าถิ่นกลับมาเอาชนะในยกที่สอง และยกที่สาม เทนนิสนำไป สี่ต่อศูนย์ ก่อนจะถูกสาวเจ้าถิ่นทำ ห้า คะแนนรวดช่วง ห้า วินาทีสุดท้าย พลิกแซงเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง ยกด้วยคะแนน สี่ต่อศูนย์ หนึ่งต่อห้า และ สี่ต่อห้า ทำให้เทนนิสพาณิภัคหยุดเส้นทางไว้เพียงรอบรองชนะเลิศเท่านั้น สำหรับในรุ่นไม่เกิน หกสิบแปด กิโลกรัมชาย ชายชนโชจอมเตะลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้ เจ้าของเหรียญทองซีเกมที่เวียดนามลงแข่งขันในรอบ หกสิบสี่ คน พ่ายให้กับยาวัตอากาเยส จากอาเซอร์ไบจัน ศูนย์ต่อสอง ยกด้วยคะแนน สามต่อห้า และ สี่ต่อแปด ตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดาย